วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับทหารกองประจำการผลัดใหม่ก็จะเข้ามารับราชการแล้วนะครับ เจตนารมณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศที่ได้กล่าวไปตอนแรกแล้วนะครับ ขอฝากเน้นย้ำให้หน่วยปกครองทหารนะครับ ให้กองพันนะครับ ปฏิบัติ ตามข้อต่างๆที่จะชี้แจงดังนี้นะข้อแรกเน้นย้ำก็คือการฝึกนะครับ ขอให้ดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ จากเบาไปหาหนักนะครับ ค่อยๆเสริมสร้าง สภาพร่างกายและสภาพจิตใจให้กับทหารกองประจำการใหม่ ฝึกจากเบาไปหาหนักนะครับ ค่อยๆเสริมสร้างทั้ง สภาวะความเข้มแข็งทางร่างกายและจิตใจ นะครับ ข้อที่สองนะครับ ขอให้ครูฝึกดูแลใกล้ชิดนะครับทำความรู้จักคุ้นเคยกับทหารใหม่ ที่ตนเองปกครองบังคับบัญชาดูแลอยู่นะครับ ทำความรู้จักแล้วก็วิเคราะห์ รับรู้ถึงอุปนิสัยใจคอ ปัญหาส่วนตัวต่างๆของทหารนะครับ สุขภาพร่างกาย สภาวะจิตใจนะครับ เมื่อเรารู้ตื้นลึกหนาบางแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าเขาป่วยจริงหรือเขาอู้ ข้อที่สามเรื่องมาตรฐานการฝึกนะครับ ในสายวิทยาการอย.เราเองนะครับ ได้รับอนุมัติให้ใช้หลักสูตรการฝึกเป็นในส่วนของหลักสูตรพลทหารกองประจำการ หลักสูตรครูฝึกทหารใหม่ ฉบับสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือแนวทางการฝึกอบรมทหารกองประจำการนะครับ ปี หกห้า ต้องนำมาใช้ประกอบกันนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการฝึกสูงสุด คร่าวๆก็คือดำเนินการฝึกอย่างไร ใครรับผิดชอบนะครับ เริ่มแรกฝึกอะไรบ้าง อันที่สองฝึกอย่างไรนะครับ พอใช้คู่กันเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้การฝึกของเราเกิดประสิทธิภาพ ตรงกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นในเรื่องของ heat stroke นะครับ ในส่วนของการสังเกตอาการสภาวะซึมเศร้าเหมือนกัน ขอเน้นย้ำในเรื่องการฝึกอาวุธประจำกายนะครับ เน้นย้ำถึงความปลอดภัยในการใช้ นะครับ ความคุ้นเคยในการใช้นะครับ จากเหตุการณ์ที่มี อาวุธปืนลั่น นโยบายพัฒนาคุณภาพชีวิตทหารกองประจำการนะครับ ขอให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ จากสองปีที่ผ่านมานะครับ การประกอบเลี้ยง สุขอนามัยที่หลับที่นอนห้องน้ำห้องส้วมนะครับ สภาวะแวดล้อมรอบกองพัน นะครับก็เน้นย้ำนะครับ ให้เป็นไปตามพรบวินัยทหาร สองสี่เจ็ดห้า เป็นแนวทางหรือแบบธรรมเนียมทหารอื่นๆที่กลาโหมกำหนด เพราะฉะนั้นกำกับดูแลให้ลงโทษลงทัณฑ์เป็นไปตาม พรบวินัยทหารข้อห้านะครับทหารกองประจำการคือโอกาสของเรา ที่เราจะช่วยคืนคนดีสู่สังคมนะครับดังนั้น ขอให้ปลูกฝังความจงรักภักดีปลูกฝังความเสียสละการทำสาธารณประโยชน์ให้กับทหารกองประจำการรวมถึง ปลูกฝังความเสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ เช่นกิจกรรมจิตอาสา การบริจาคโลหิต การช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยต่างๆทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับ ก็เพื่อรองรับเจตนารมณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฝึกและการปกครองทหารนะครับ เพื่อให้การปกครองทหารและการฝึกทหารกองประจำการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจตามระบบการใช้กำลังภาคพื้นอากาศโยธินนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพราบรื่นและปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนญาติพี่น้องผู้ปกครองของทหารกองประจำการนะครับอันจะพึงมีต่อกองทัพอากาศและข้อสุดท้ายนะครับ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหน่วยบัญชาการอากาศโยธินสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกองทัพอากาศขอบคุณมากครับปิดประชุมครับ
ทั้งหมดตรง